สวัสดีค่ะ เรามาทำนายทายทักโชคชะตาของชาวราศีมังกรกันนะคะ ชาวราศีมังกร ในเดือนมกราเนี่ยตัวท่านเองจะเป็นคนที่มีเสน่ห์ต่อคนที่ได้พบเห็นนะคะ มีเสน่ห์ต่อเพศตรงกันข้าม มีคนอยู่ใกล้ชิดท่านก็มารักมาหลงท่าน แต่คนที่เข้ามารักมาหลงเนี่ยจะเป็นคนที่ มีเจ้าของอยู่แล้วนะคะ มีเจ้าของอยู่แล้ว ไม่ใช่คนโสด เข้ามาแบบ พยายาม ทำทุกวิถีทางที่จะ เข้ามาในชีวิตคุณให้ได้ ตรงนี้ก็ต้อง ระวังนิดนึงนะคะ ระวังนิดนึงว่า ถ้าคุณ ไม่เล่นด้วยกับเขาก็จะมีปัญหาเหมือนกันนะคะ ตรงนี้ก็ พิจารณาเอาเองแล้วกันว่าจะทำยังไงนะคะ ถ้าห่างได้ก็ห่างไป แต่เข้าไปเล่นอยู่ในเกมนี้ จะออกจากเกมก็ จะลำบากมากในส่วนของความรักนะคะ ในส่วนของการเงิน มีโอกาสที่จะได้งานใหม่ๆ เป็นงานจ็อบๆเข้ามานะคะ ในส่วนของ การเงิน จะประมาณนี้ ในส่วนของ การเงินก็อาจจะมีคนช่วยเหลือเกื้อกูลนะคะ เป็นผู้ใหญ่ผู้ชายเข้ามาช่วยเหลือเกื้อกูลในส่วนของ การเงินอยู่นะคะ ตรงนี้ก็ จะเป็นไปในลักษณะประมาณนี้ในส่วนของการเงินนะคะ ในส่วนของ โชคลาภนะคะ ในส่วนของโชคลาภ ได้มาจากเป็นผู้หญิงนะคะ ผู้หญิงให้โชคให้ลาภนะคะ แล้วก็มาดูในส่วนของ การงานนะคะ ในส่วนของการงาน ในส่วนของการงานเนี่ย เป็นงานในลักษณะของการ งานทางด้านของการบริการนะคะ การบริการ การทำงานร่วมเป็นทีมนะคะ เป็นทีมถือว่า เป็นจุดเด่นนะคะ เป็นจุดเด่น แล้วก็ ในส่วนของการงาน งานที่เกี่ยวกับพวก สื่อถึง ความรัก ตรงนี้ได้ งานที่ทำเกี่ยวกับ เรื่องของความรัก เกี่ยวกับคู่รัก งานเกี่ยวกับพวกประมาณอย่างเนี้ยถือว่าเป็นจุดเด่น ในส่วนของ การงานนะคะ อุปสรรคนะคะ อุปสรรคที่มีก็คือ เป็นอุปสรรคในส่วนของ ภาระและก็ความรับผิดชอบ หรือว่า ถ้าเราเข้าไปคบใครที่เขามีเจ้าของแล้ว มีผู้หญิง ของคนคนนี้ เข้ามาเป็นอุปสรรคของเรานะคะ เป็นอุปสรรคของเรา หรือไม่ถ้าเราคบใครแล้วก็ต้องดูแลตัวเราให้มากๆนะคะ ถ้าเกิดมี ยกตัวอย่าง ถ้าเกิดมีตั้งครรภ์หรือมีเด็กขึ้นมาเราก็ จะเดือดร้อนต้องรับภาระอยู่คนเดียว นะคะ ลักษณะของตัวท่านตอนนี้มีอะไรให้ทำเยอะแยะ มีอะไรให้ทำมากมาย แต่เราเหมือนกับว่า เรารออยู่ เราไม่ตัดสินใจ ขอให้เราตัดสินใจ หยิบจับอะไรบางอย่างนะคะ การทำนายทายทักเป็นการทำนายทายทักโดยภาพรวมนะคะ เราไม่ได้เจาะจงคนใดคนหนึ่ง ถ้าชอบฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ